สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้เรื่อยๆเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะ อืมมาชมกันเลยดีกว่า ฮานอย พิเศษนะครับ เก้ากับศูนย์นะ เด่นนะครับเออเด่น เก้าศูนย์วินกับ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด เน้นที่เก้า นะครับตามนี้นะครับ เก็บไปนะครับเก้ากับศูนย์นะ วิ่งรูดเน้นที่เก้านะครับเน้นที่เก้า ชุดวินก็สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ปวดคอ นั่งอยู่นี่ตั้งแต่ตีสามเลยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดโมงแล้ว มันเลยปวดคอ นั่งหน้าคอมพิวเตอร์ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับอ่าตามนี้นะครับ เจ็ดพันนะเจ็ดพันนะ ให้เวลา คลิปละสามนาที ขึ้นไป จนถึงร้อยนาที อ่าครับตามนี้นะครับ คุณชอบก็นำไปใช้นะ นะครับ ตามนี้ครับโชคดีโชคดีครับ